เอา อัดคลิปเหรอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Phenomenal ครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการหาเพชรให้ได้เยอะๆในเกม Master Duel นะครับผม ถามว่าทำไมถึงต้องหาเพชร เพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าในเกม Duel Link ก็เหมือนกันเนาะก็ต้องมีเพชรเพื่อที่จะแบบว่าเอาตังค์ไปเปิดซองอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเกมนี้เนี่ยก็คือเอาเพชรเนี่ยไปเปิดซองเหมือนกันครับ เพื่อที่จะไปหาซื้อแพ็คเปิดเอา super rare เอา ultra rare อะไรเงี้ยไปย่อยเป็นการ์ดที่เราต้องการอะไรเงี้ยครับ คือต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย ในการจัด deck เนี่ยเวลาที่เราอยากได้การ์ดอะไรเนี่ยเราจะต้องมีแต้มนะครับผมก็คือ ultra super เนี่ยเพื่อแลกกับการ์ดอย่างเช่นการ์ดสามัญนะครับหรือว่าการ์ด theme deck ที่เราจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งการที่จะได้ไอ้พวกนี้มามันก็คือเราต้องฟาร์มเพชรให้ได้เยอะๆครับเพื่อที่จะไปเปิดซองอะไรอย่างเงี้ยหาการ์ดแล้วก็เอาการ์ดระดับที่เราได้เนี่ยมาย่อยเป็นการ์ดที่เราต้องการ ซึ่งต้องบอกว่าการหาเพชรเนี่ยมันก็มีหลายวิธีเหมือนกันนะครับผมวิธีแรกเลยเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยก็คือเติมครับนะเติมอย่างเดียวครับคือใช้พลังสุลต่านครับ <laughs> มีเท่าไหร่เติมเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง rate การเติมเนี่ยศึกษามาคือ1บาทได้1เพชรเพราะฉะนั้นคือมันจะมีโปรอยู่ในการเติมเพชรนะฮะผมก็ยังไม่เคยเติมนะอันนี้บอกตรงๆว่ายังไม่เคยเติมนะฮะก็พยายามจะลองฟรีก่อนนะฮะยังไม่อยากเติมเพราะไม่รู้จะเติมยังไงเพราะว่าผมก็ไม่ได้ผูกกับ ATM อะไรใดๆนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมไม่ใช้บัตร ATM นะฮะวิธีที่2ครับคือการ login ฮะ login เข้าเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยณ7วันแรกที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะได้เพชรหลักร้อยอยู่นะครับผมหลัก600 500แล้วก็มา300อะไรอย่างเงี้ยนะครับจนพอพ้น7วันมาเนี่ยมันจะได้วันละ20เพชรเท่านั้นครับซึ่ง20เพชรแม่งก็ไม่พอยาไส้นะฮะในการที่จะเปิดซองเพราะว่าเปิดซองเนี่ยขั้นต่ำก็ใช้100เพชรนะครับผมเท่ากับว่าเราต้อง login 5วันเพื่อให้ได้แพ็คมา1ซอง นะครับผมซึ่งก็ไม่คุ้มแน่นอนนะฮะทีนี้มันมีวิธีอีกครับ ในกรณีถ้าเกิดว่าเราอยากรวบรัดนะฮะแบบว่าอยากได้แต้ม ultra super rare เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำอย่างนี้ฮะคือถ้าเกิดว่าคุณมีเพชรเหลือประมาณ600เพชรนะฮะให้คุณเข้าไปที่ Special Pack นะฮะแล้วก็ไปซื้อ Duel Pass ครับมันจะได้ลุ้นแต้ม ultra นะฮะอยู่ที่ประมาณ100นะครับเพชรอีก600นะครับผมซึ่งมีเวลาอยู่ทั้งหมด60วันนะก็คือ2เดือนเท่านั้นนะฮะพอซื้อไปเนี่ยคุณก็ไปเล่นตามปกติคือเล่น rank แหละเล่น rank ปุ๊บมันก็จะได้นู่นได้นี่มาอะไรเงี้ยเราก็เก็บไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้เพชรเยอะแต่ว่ามันได้ตรงประเด็นก็คือเราได้แต้ม ultra เราได้แต้ม super rare อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเล็กๆน้อยๆค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไปนะฮะทีนี้ถ้าเราอยากจะได้เพชรเยอะกว่านั้นเนี่ยเราก็ต้องไปทำนี่ฮะ mission ครับหรือภารกิจของเรานะครับก็ดูเลยครับแต่ละวันจะเป็นยังไงฮะดูครับอันนี้คือมันเหมือนกับรีระบบใหม่นะฮะมันก็เนี่ยได้วันละ20เพชรนะอย่างที่เห็นนะครับผมถ้าไป solo mode จะได้20เพชรเหมือนกันนะเล่น solo mode 3แมตช์นะฮะ ก็ได้ 20 เพชรนะครับผมต่อวันนะฮะแล้วก็ชนะในการแข่ง rank นะครับผม2แมตช์ได้ 50 เพชรครับมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยก็คือชนะ 1 ได้ 30 อันนี้คือจำนวนภารกิจที่เราต้องทำนะฮะแล้วก็มาดูกันที่ Unlimited Mission บ้างฮะ Unlimited Mission เนี่ยเราก็สามารถที่จะทยอยทำได้นะฮะก็อย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าหา Secret Pack นะครับ คือเปิด Secret Pack กันแหละครับ อย่างตอนนี้ผมทำมาจนต้องเปิด 80 แพ็คนะครับผมตอนนี้ผมทำได้ 78 แล้ว ถ้าทำได้เนี่ยมันก็จะได้ 50 เพชรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่า remove การ์ดอีกฝ่ายนะครับผม ถ้าได้ 50 ใบได้ 50 เพชรอะไรเงี้ย มันก็จะดูตามขั้นนะมันจะมีขั้นของมันเรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะอ่านแล้วก็ลองทำดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่า deck คุณสามารถทำได้ก็ทำนะฮะ มันก็จะได้เพชรที่เยอะขึ้นนะฮะ จากเดิมเนี่ยที่เราอาจจะได้วันละ100เพชร200เพชรเนี่ยเราอาจจะได้ประมาณตีว่าวันละ500-600เพชรเลยก็ทำได้นะฮะ บอกได้เลยครับว่าถ้าคุณทำแบบนี้ไปเนี่ยโอ้โหแม่งโอกาสแบบรวยอ่ะเป็นสุลต่านเรื่องเพชรอะไรอย่างเงี้ยแบบสายฟรีก็น่าจะอยู่ได้นะฮะ อีกอันนึงครับ ถ้าเกิดว่าคุณเล่น Master Duel เนี่ยผมแนะนำให้เล่น Ranking ตลอดตลอดนะฮะ ก็ถ้าเกิดเราเลื่อนอันดับไปเนี่ยเราก็จะได้นะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเราเลื่อนขั้นเขาเรียกว่าเลื่อนระดับ rank แล้วกัน เลื่อนระดับ rank จาก Silver ไป Gold จาก Gold ไป Platinum เนี่ยมันจะได้น่าจะไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณ 200 deck 200 deck นะครับผม แล้วก็ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนไปแบบ Gold tier 4 tier 3อย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ประมาณ 100 เพชรนะครับ ก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดแบบคุณแบบจะโรคจิตหน่อยแบบช็อตตังอะไรเงี้ย ก็แกล้งแพ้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 แล้วขึ้นใหม่ๆ อย่างนั้นก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้คือข้อดีของเกมนี้ตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณหล่นลงไปเนี่ย แล้วคุณกลับขึ้นมาคุณก็ยังได้เพชรเหมือนเดิม นึกออกไหมจากที่เราเคยได้อยู่แล้วนึกออกปะก็คือสมมุติว่าผมมาจาก Gold tier 5วันนี้ผมอยู่ Gold tier 4สมมุติผมแพ้รัวๆเลย แล้วผมตกไปอยู่ Gold tier 5เนี่ย แล้วผมจะดันขึ้นมา tier 4อีกรอบนึงเนี่ย พอผมได้ขึ้น tier 4ปุ๊บผมจะได้อีก 100 เพชรนึกออกไหมมันอันนี้คือข้อดีของการเล่น ranking นะ นอกจากจะทำ mission แล้วเนี่ยเราก็สามารถได้เพชรจากพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขยันเล่นเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าเราก็จะรวยไปอีกนะครับผม นอกจากนี้ครับยังมีการเล่นแบบ solo mode นะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นมาสักระยะหนึ่งอ่ะทุกคนจะปลดตรง Tutorial กับ Duel Strategy หมดแล้วนะครับ ซึ่งไอ้สองอันเนี้ยคือเล่นแล้วได้เพชรแน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมานั่งเล่นแบบพวก story นะครับ ในการจะเล่น story mode เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นประตูฮะประตูด่านเข้าไปแบบพิชิตนะฮะ ก็คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยประตูอย่างเงี้ยครับ เพื่อไปปลดล็อกนะครับผมในการปลดล็อกเนี่ยมันจะต้องใช้ธาตุข้างบนตรงนี้ อย่างผมมีสีม่วง 50 สีเหลือง 150 สีส้ม 50 สีน้ำเงิน 300 อะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละ quest เนี่ยมันจะมีบอกเลยนะครับว่าถ้าอยากจะปลดเนี่ยต้องใช้ธาตุเท่าไหร่ อย่างกรณีอันนี้ละกันผมยกตัวอย่างอันนี้ที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับผม ก็มันก็จะมีบอกงี้ฮะ เนี่ยใช้สีส้ม 200 นะครับผม ซึ่งเราจะหาจากไหนล่ะไอ้พวกเนี้ยเราก็ต้องเล่นจากพวกเนี้ยแหละครับ Scenario นะครับผมหรือว่า practice นะฮะเราก็จะได้อันเนี้ยอย่างอันเนี้ยได้สีแดง 150 เนาะ อย่างอันนี้ได้การ์ดใช่ไหมอย่างอันนี้ได้สีส้ม 150 อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ปลดล็อกประตูแล้วยังไงต่อใช่ไหมครับพอเราปลดล็อกประตูเข้าไปแล้วเนี่ยให้เราใช้ deck ตัวเองเล่น แต่ว่าถ้าจะใช้เนี่ยจริงๆอ่ะต้องใช้ด่านสุดท้ายนะครับผมให้ใช้ deck ตัวเองเล่นเนี่ยเราจะได้อีก 200 เพชรนะครับเป็นอย่างนี้ทุกด่านนะคือไม่รู้ทุกด่านไหมแต่ว่าส่วนใหญ่คือเป็นอย่างนี้นะครับก็คือถ้าด่านสุดท้ายตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้ deck ตัวเองเล่นเนี่ยเราจะได้เพชรอีก 200 นะครับผมในการที่จะหา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณอยู่เป็นเนี่ยถ้าคุณแบบเล่นฉลาดหน่อยอะครับ เพชรเนี่ยมันหาได้ไม่ยากครับนะฮะไม่ยากเลย อันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะครับคือสายฟรีไม่ต้องเติมก็อยู่ได้ แต่ทีเนี้ยนะทำไมผมถึงเหลือเพชร500อะไรอย่างเงี้ยก็คือผมเอาไปเปิดแพ็คครับ <laughs> แลกของสามัญนะครับคืออันนี้ผมแนะนำเลยสำหรับมือใหม่นะครับเวลาที่แบบว่าคุณจะเข้ามาเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณมีเพชรเนี่ยคุณเปิดหา ultra หาซูเปอร์เยอะๆอะไรเงี้ยและคุณไปซื้อของสามัญมาก่อน ซื้อพวกอุระระแม็กซีเวลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยที่คุณต้องใช้จริงๆ เพราะส่วนใหญ่อ่ะคืออันนี้คือข้อเสียของเกมนี้เลยนะคือการ์ดที่เป็นแบบการ์ดต้องใช้อ่ะแม่งเป็น ultra แทบจะหมดเลยอ่ะทุกคน super rare นี่คือน้อยมากนะครับอันนี้คือผมเพิ่งโละ deck เอลดิดไปนะครับเพราะว่ากูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยหัวร้อนชิบหาย คือผมไม่เจอ deck พวกแบบไดตอนพวกอะไรพวกนี้ผมสู้ไม่ได้เลยครับ เพราะว่าคือด้วยความที่เอลดิชเนี่ยมันช้า มันก็เลยแบบมันไม่เข้ากับนิสัยดีกว่า มันไม่เข้ากับจริตผมอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ โละออกไปแล้วนะฮะก็ตอนนี้เหลือคง Invoke เอาไว้ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่า Invoke เนี่ยคือมันเล่นกับอะไรได้บ้าง แต่ว่าก็คงหนีไม่พ้นด็อกมาติก้าชาดออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าผมพยายามจะดูก่อนว่ามันฉีกไปไหนได้อีกไหมแล้วมันเก่งไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะต้องลองทดสอบจาก EDO Pro ก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยมาจัดจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราจัดแบบไม่มีเป้าหมายนะฮะลองใช้แลกฟอยล์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยตายครับเจ๊งฮะธุรกรรมทางการเงินเจ๊งเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมแนะนำว่าถ้าเกิดมีโอกาสนะฮะได้เข้ามาเล่นจริงๆนะครับนะตอนนี้นะฮะถ้าเกิดใครยังเก็บสามัญไม่ครบก็เก็บสามัญไปก่อนนะฮะเพราะว่ามันเป็น ultra แทบจะหมดเลยทุกคน แม่งโคตรเหี้ยเลยอ่ะ <laughs> มันคือความเคี่ยวนะฮะคือมันเหมือนเป็นจิตวิทยาเล็กๆนะว่าแบบถ้ามึงอยากได้ ultra มึงก็เติมแล้วมึงก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยคือผมบอกได้เลยนะถ้าอยากจะเปิดแพ็คแล้วแบบได้ ultra เยอะๆผมมองว่าคุณมี 1,000 เพชรไม่พอนะเว้ยคุณต้อง มีสักประมาณ 3-4 พันอะในการที่จะเปิดหา ultra อะไรเงี้ยจุดหมายของเกมนี้คือเก็บแต้ม ultra ให้ได้เยอะๆครับคุณผู้ชมผมเชื่อว่าการ์ดเก่งๆแต่ละอันเนี่ยแม่ง ultra เยอะมากอย่างพวก Access Code ที่คุณต้องใช้ Link Crystal ที่คุณต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแม่ง ultra หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพชรจึงสำคัญมากในการที่เราจะเอาอีแต้มพวกเนี้ย มาจัด deck นะครับเพราะฉะนั้นก็ อ่ะเล่นอย่างชาญฉลาดแล้วกัน วันนี้ผมก็มีวิธีมาบอกเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
You know it's all about the power. Baby. You know it's all about the power. Yeah. Baby, my name's like a torch in a tank full of propane. Bring heat, build steam. I got the whole place in gasoline. Sky high, bomb.